สู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ วันนี้วันจะมาเล่าประสบการณ์การทำเพจเป็นครั้งที่สอง ก็ออกตัวอีกครั้งสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆ แล้วอยากได้ความรู้ต่างๆนะคะ การสร้างเพจของวันไม่ได้เป็นการแชร์ประสบการณ์จากคนมีความรู้เต็มๆ เหมือนอย่างที่วันทำคลิปสอนในการทำ YouTube นะคะสำหรับเพจใน Facebook วันเรียกว่าวันเป็นมือใหม่มากๆเลย เพราะว่าใน YouTube อ่ะวันไปเรียนทุกอย่างจนแบบจนรู้ระบบการทำงานของ YouTube แล้วทุกอย่างที่ทุกคนทำตามคือแบบสามารถทำตามได้เลย เห็นผลได้เลย แต่สำหรับเพจนะคะ มันมีแหล่งความรู้ มันมีแหล่งสตูดิโอให้เรียนเหมือนเหมือนกับที่ YouTube มี แต่ว่าวันขอเล่าให้ฟังก่อนนะคะ อย่างการทำช่อง YouTube ของวันก็คือวันไปเรียน แล้ววันจะตั้งสมมุติฐานเอาไว้นะคะ ว่ามันต้องได้อย่างนี้ ถ้าเราทำแบบนี้มันต้องได้อย่างนี้ พอวันเรียกว่าเรารู้ทฤษฎีเรียบร้อยแล้ว เรารู้แนวทางเรียบร้อยแล้ว วันจะไปลองทำในช่อง YouTube ของตัวเอง แล้วพอมันได้ผลนะวันถึงมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้ทุกคนทำตามแล้วมันจะได้แบบนั้น อันนั้นคือเรื่องจริงนะคะ วิธีการทำ YouTube ของวันเรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จที่เราทำแบบนี้เราจะได้อย่างนี้ อยากได้ยอดวิวต้องทำยังไง อยากได้คนกดติดตามต้องทำยังไง อยากได้ชั่วโมงให้ครบ สี่พัน ชั่วโมงต้องทำยังไง มันมีวิธีการหมดแล้วค่ะทุกคน เรียกว่าเดินตามแล้วไม่ผิดหวัง แต่ขอให้ทำตามเป๊ะๆ คนที่จะไม่ได้คืออะไร ไม่เป๊ะพอแค่นั้นเองนะคะ เหมือนกับวันก้าวเดินไปแล้ว ทุกคนต้องก้าวเดินตามรอยที่วันเดิน ถึงจะได้แบบวัน ซึ่งไม่ได้บอกว่านี่เป็นวิธีการทำช่อง YouTube ที่ดีที่สุด แต่มันดีสำหรับวัน มันเป็นอีกหนึ่งช่องทางเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับทุกคนทุกช่อง เพราะการทำช่อง YouTube ของวันคือการทำตามระบบ และปล่อยให้ระบบทำงานแทนเรา นั่นก็คือถ้าเราไม่เข้าไปถึงระบบจริงๆ มันก็ไม่ได้แบบนั้นทุกคน มันต้องทำช่องของเราให้ไปอยู่ในระบบของเขาให้ได้ แล้วทำตามเลยค่ะ ไม่ว่าอยากได้เรื่องอะไร พิมพ์คำค้นหาในช่อง YouTube นะคะ สร้างยอดวิว เพิ่มยอดวิว เก็บชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย แล้วตามด้วยคำว่าติวเข้ม จะเห็นคลิปของวันหมดเลย แม้แต่การทำปก การตั้งมุมกล้อง คลิปอาหาร การเขียนคำอธิบาย การเขียนชื่อคลิป มีทุกอย่างหมดแล้วทุกคน ไปดูนะคะ ซึ่งวันไม่ค่อยมีเวลา ตอนนี้มันมีอะไรให้ทำเยอะมาก วันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำคลิปติวเรื่อง YouTube เพราะว่าวันกำลังสนุกกับการทำเพจใน Facebook มากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ วันนี้เป็นวันที่วันเปิดรายได้ครบ สิบ วัน สร้างเพจวันมีเพจนานแล้วนะคะทุกคน วันเปิดเพจตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด วันสร้างช่อง YouTube ปี สองพันยี่สิบ นะคะ สองพันสิบเก้า สิ จำได้ที่จำได้แล้วก็ไม่มีวันลืมแน่ๆ เพราะว่าวันถูกพักงานจากสถานการณ์โควิด วันไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยมาเปิดช่อง YouTube นะคะ แต่เพจเนี่ยวันเปิดก่อน YouTube อีกค่ะ แล้วไม่ได้จริงจังค่ะ ลงเพจเหมือนทำ Facebook ให้แม่ดูเฉยๆ ว่าลูกกำลังทำอะไร เกิดอะไรขึ้นบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้ววันก็ไม่ค่อยจริงจัง แต่คนดูคลิปวันเยอะมาก ตอนนั้นวันไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยจริงๆ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะทุกคน แล้วก็เอ่อวันเพิ่งมาจริงจัง เมื่อเห็นว่าทุกคนเขาทำแล้วเขาทำรายได้ ซึ่งวันก็มีเอ่อวันขอเรียกว่านักเรียนในห้องติวอะที่วันเคยพูดให้ฟังแล้ว ไอ้วีระคนชัยภูมิ ไอ้ไหมลพบุรี ปออุกอ่างเอาฟิล์ม เขานำทางไปก่อนวันแล้ว เขาทำตั้งนานแล้วนะคะ แล้วเขาได้รายได้กันแล้ว เขาก็จะมาบอกวันว่าครูมันได้จริง มันได้ดีจริง วันก็เออเออฟังมาแล้วอยากทำ วันก็เลยมาตั้งใจทำเพจ แค่สามอาทิตย์ วันเปิดสร้างรายได้ได้แล้วค่ะ คือไอ้หกหมื่นนาทีการรับชมน่ะ วันมีตั้งนานแล้ว เพราะว่าคลิปวันปังมาก สวัสดีค่ะ คุณโตเต เออไม่ใช่คุณโตเตสิ คุณวิถีชุมชน คุณอา สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง ทีนี้นะคะ เอ่อ เกณฑ์การเปิดเพจสร้างรายได้ มันมีหลายอย่างมากนะคะ รายได้ในการทำเพจมีเยอะมากทุกคน รายได้ในการทำเพจมีอะไรบ้าง หนึ่ง คลิปที่เราถ่ายทำแบบวันขอเรียกว่าคล้ายๆคลิปใน YouTube นะ มันเรียกว่า วิดีโอ on demand หรือคลิปสตรีม วันขอเรียกมันว่าคลิปสตรีม วันขอเรียกให้เข้าใจมากกว่านั้นเลย คือคลิปปกติ คลิปปกตินะคะ ที่เราจะอัปโหลดความยาวจะต้องเกิน สาม นาทีขึ้นไปเป็นแนวตั้ง คำว่าแนวตั้งก็คือแนวตั้งของโทรศัพท์มือถือกับไซส์ที่เป็นแนวตั้งทุกไซส์นะคะ ก็ได้ตั้งแต่ สี่คูณเก้า มันมีไซส์อะไรอีก เดี๋ยวมันลองเปิดดูนะคะ ไซส์ สี่คูณเก้า ไซส์ ที่ทำได้ในเพจนะคะ วันลองหมดทุกไซส์แล้วค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ ไซส์แนวตั้งของโทรศัพท์ ไซส์ เก้าคูณสิบหก ไซส์ สี่คูณห้า นะคะ แล้วก็ไซส์ ห้าคูณเจ็ด หรือ เจ็ดคูณห้า อันนี้คือมาตรฐานของไซส์ที่มันอยู่ในระบบตัดต่อ สวัสดีค่ะ คุณพรพระชาแนล นะคะ ที่มันอยู่ในระบบตัดต่อมันมีแบบนี้ เดี๋ยววันให้ดูเนาะ วันใช้ iPad ในการตัดต่อ แล้วก็ใช้แอปฟรีบน iPad ในการตัดต่อนะคะ เพราะฉะนั้นวันก็ มันเป็นไซส์มาตรฐานแบบนี้ค่ะทุกคน มองเห็นไหม ถ้าวันเอานิ้วจิ้มไปอ๋ออ่ามันจะระบบเซ็นเซอร์มันจะไม่เห็นตัวเลขนะคะ เราต้องทำให้มันเป็นแนวตั้งแบบนี้ ตั้ง เดี๋ยวเดี๋ยววันลองปรับให้ดูเลยนะคะ ถ้าเราเลือกปรับไซส์นะคะ แนวตั้ง เก้าคูณสิบหก มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน มันจะเป็นหน้าจอยาวๆ หรือที่เราเรียกว่าไซส์แนวตั้งของโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องได้หมดเลย แบบถ่ายแล้วลงเลยไม่ต้องตัดต่อนะคะ กับไซส์ สี่คูณห้า มันจะหน้าจอกว้างขึ้นมานิดนึง แต่มันจะยาว มันเน้นยาวนะคะ คลิปในช่อง อ่า ในเพจมันจะเน้นยาว วันจะชอบใช้ไซส์นี้ ซึ่งเวลาดูแล้วมันจะไม่เต็มหน้าจอ แต่มันจะกว้าง มันจะอ้วนนะคะ ทุกคนพูดง่ายๆ มันจะอ้วน แล้วเราจะเห็นมุมด้านข้างเยอะ วันแนะนำสำหรับคนที่ทำคลิปโดยหลักลง YouTube อย่างวันเองก็คือทำคลิปหลักลง YouTube แล้วเอามาแปลงไซส์ลง Facebook วันก็เลยจำเป็นนะคะ คลิปวันจำเป็นจะต้องตัดด้วยไซส์ สี่คูณห้า แล้วก็อีกไซส์หนึ่งคือ ห้าคูณเจ็ด แบบนี้ค่ะ ห้าคูณเจ็ด มันก็จะได้ยาวหน่อย แต่มันไม่อ้วนนะคะ มันได้สามไซส์ เดี๋ยววันไล่ให้ดู ไซส์นี้ยาว เก้าคูณสิบหก ไซส์ สี่คูณห้า จะอ้วน แล้วก็ไซส์ ห้าคูณเจ็ด จะแบบแคบลงมานิดนึง แต่ว่าอยู่ในแนวตั้งเหมือน เหมือนกัน แล้วก็จะยาวกว่านิดนึง นี่ก็คือสามไซส์ในการใช้ตัดเพจ ในกรณีที่เราถ่ายคลิปเป็นแนวนอน ทำช่อง YouTube เป็นหลัก วันจะบอกว่ารายได้หลักของวันก็ยังคงอยู่ที่ YouTube นะคะ ทีนี้วันนี้ที่วันจะมาแชร์ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟัง อ้อ เดี๋ยววันจะพาไปดูรายได้ สิบ วันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนที่อยากจะเดินตามวัน วันบอกแล้วค่ะ ว่าเวลาวันทำอะไรแล้ววันจะจะมีแนวทาง แล้ววันจะเอามาแชร์ แต่วันขอบอกออกตัวไว้ก่อนเลยว่าการทำเพจวันไม่เก่ง วันขอให้ทุกคนเรียกวันว่าการทำ YouTube วันเก่งมาก <laughs> นะคะทุกคน ยก ยกห่างตัวเอง การทำช่อง YouTube วันเก่งมาก บอกได้เลยว่าวันรู้ขั้นตอนและวิธีการเยอะแยะ แต่ไม่ใช่ทางลัด แต่ไม่ใช่ทางโกงๆ ไม่เอานะคะ วันขอทำตามระบบนะคะ แล้วปล่อยให้ระบบทำงานแทนเรา อยากรู้เรื่องอะไร อยากทำอะไร อยากได้อะไรใน YouTube ให้ทักอินบอกหาวันได้เลย แต่ในเพจวันขอเรียกว่าวันอยู่ในช่วงทดลองนะคะ ซึ่งวันยังไม่รู้อะไรเลยจริงๆ วันเป็นคนไม่ค่อยเชื่อใคร วันต้องลองด้วยตัวเองก่อน แล้ววันถึงจะเอามันมาเป็นบทเรียนให้ทุกคนได้นะคะ ตอนนี้วันได้มาหนึ่งบทเรียนแล้ว และตอนนี้คือบทเรียนที่สองที่วันจะมาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนทำให้ทุกคนฟังก็คือการสร้างทีมงานในการทำเพจ เพราะตัววันเองอยากรู้เรื่องเพจมากๆ แต่ถามว่าเรามีเวลาไหม ไม่มีเวลาเลยทุกคน ไม่มีเวลาจริงๆ เวลาทุกนาทีของวันยกเว้นตอนหลับ วันใช้ให้มันมันเป็นประโยชน์มากๆ วันทำงานในอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ก็คือวันมีช่อง YouTube สาม ช่อง เปิดสร้างรายได้ทั้งหมดแล้ว สาม ช่อง รายได้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ก็คือช่องวันเรียกว่าช่องขาลง ช่องทำปกติ ตอนนี้เรียกว่าสถานการณ์ปกติ จะได้ไม่ต่ำกว่า สามร้อยห้าสิบ เหรียญ ขอเพียงลงคลิปทุกวันจะได้ยอดนี้ สามร้อยห้าสิบ เหรียญก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะได้แบบนี้ทุกเดือนนะคะ วันมีงานประจำนะคะ งานประจำของวันก็รายได้ประมาณ หนึ่งแสน บาท งานที่วันไปเป็นแม่บ้านโรงแรมนะคะ อันนี้พูดเนี่ยอย่าอิจฉาหรือว่าอย่าอคตินะคะ รายได้ หนึ่งแสน บาท ถามว่าโอ๊ยรวยเป็นตาเลิกทำช่อง YouTube มาทำทำไม งานประจำอ่ะ แบบฝรั่งทำเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าเป็นการทำงานเพื่อเก็บเงินสะสมเอาไว้ใช้ตอนแก่ค่ะ เงินจาก YouTube เงินจากการทำเพจ มันเป็นเงินแบบ เราเสียภาษีถูกต้องนะ แต่วันก็ไม่แน่ใจว่าอเมริกาจะให้สวัสดิการหลังเกษียณอายุเราไหม พอเราอายุ หกสิบห้า เราขอเกษียณอายุได้ไหม ไม่มีใครรู้หรอกทุกคน และเราคงไม่หวัง แต่วันทำงานประจำอ่ะ วันจะได้เงินสะสม เพราะฉะนั้นวันจำเป็นต้องทำงานประจำ แต่งานประจำเดือนละ หนึ่งแสน บาทเป็นตารวยเนาะ ไม่รวยทุกคน นอร์เวย์หักภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำงาน หนึ่งแสน บาท วันขอพูดเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ เงินเดือนเดือนละ หนึ่งแสน หักภาษี สามหมื่นหกพัน หักเลย ไม่ถามเราสักคำว่าเธอมีเงินค่ากินไหม เธอต้องจ่ายค่าเทอมลูกหรือเปล่า เธอต้องจ่ายค่าเช่าบ้านไหม ฮึ ไม่ถาม เงินเดือนออก หนึ่งแสน หักเลย สามหมื่นหกพัน บาท ทีนี้เราก็จะเหลือประมาณ วันขอพูดเป็นตัวเลขกลมๆให้จำง่ายๆ หกหมื่นห้า หกหมื่นห้า อุ้ย เป็นตารวยเนาะ ทำงานหนึ่งปีเก็บ หกหมื่นห้าพัน ได้สมมุตินะ เดือนละปีละ หกแสน เลยนะ สองปีก็มีเงินเก็บ หนึ่งล้านบาท อันนั้นเพ้อเจ้อ อันนั้นคือความฝันนะคะ ความจริงคืออะไร ค่าครองชีพในยุโรปแพงมากค่ะ หลังจากหักภาษีแล้วเราเหลือค่าอะไรบ้าง ค่าบ้าน บ้านทุกหลัง สถานที่อยู่อาศัยทุกที่ต้องจ่ายภาษีนะคะ อันนี้ไม่ ไม่ใช่ค่าเช่านะคะ ยิ่งใครยิ่งรวย ยิ่ง ยิ่งมีบ้านใหญ่ ยิ่งมีห้องเยอะๆ ก็ยิ่งมีพื้นที่สวนกว้างๆ ก็ภาษีแพงตาม ตาม ตามปริมาณตามไซส์นะคะ ค่าขับรถบนถนน ต้องจ่ายภาษีถนนค่ะทุก ทุกคน วันน่ะไปทำงานที่นอร์เวย์ทุกวัน ใช้ถนนทุกวัน เพราะฉะนั้นค่าภาษีถนนวันจ่ายแพงมาก ค่าอาหาร ค่าที่อยู่อาศัย ค่ายารักษาโรค <chuckles> เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ ค่าเดินทาง หมดทุกคนไม่เหลือหรอก เหลืออย่างมากนะ เต็มที่เลยนะ เดือนละ สามหมื่น บาท เต็มที่ แต่ไม่ใช่ทุกเดือนนะ บางเดือนเท่านั้น บางเดือนไม่เหลือเลยสำหรับเงินเดือนนะคะ นี่คือชีวิตปกติของคนที่ทำงานในยุโรปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือคนไทยที่มาใช้ชีวิตในยุโรปก็แบบนี้แหละ ประมาณนี้แหละ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจำเป็นต้องทำงานประจำ แล้ววันอยากทำเพจ วันอะอยากมากทุกคน ความอยากอะมันมีเยอะมาก แต่ว่าคลิปเราทำเฉพาะคลิปที่ทำใน YouTube ใน YouTube ก็คือถ่ายคลิปในแนวนอนของโทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นเพจอะมันคือคลิปในแนวตั้งของโทรศัพท์มือถือ เราจำเป็นจะต้องเอาคลิปในแนวนอนไปแปลงไซส์เป็นแนวตั้งนะคะ บางคลิปตัดต่อใหม่นะคะ เพราะว่ามุมกล้องมันไม่ได้ทุกคน ทุกคนนึกออกไหม เนี่ยคือมุมกล้องหน้านอนแนวนอน ที่ทุกคนดูวันอยู่ตอนนี้ ถ้าเป็นแนวตั้งทุกคนจะเห็นแค่นี้ เห็นแค่หัวและไหล่ แค่นี้ค่ะ ถ้าเราถ่ายใกล้แบบนี้นะคะ บางคลิปนะเห็นหน้าใหญ่แบบนี้เลย ตัดมาแล้วเห็นหน้าแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ มัน มันลำบาก มันลำบาก มันไม่สวยงาม เอา เอาอย่างแบบวันเป็นคนที่มีความรู้เรื่องการตัดต่อคลิป มีความรู้เรื่องการทำคลิปนะคะ เอาคลิปแนวนอนมาตัด มาตัดเป็นแนวตั้ง มุมกล้องมันจะไม่ได้เลยทุกคน ถ้าเราตั้งใจจริงๆนะ ถ้าเราตั้งใจจริงๆ คลิปหนึ่งคลิปอะเราต้องถ่ายสองมุม คือถ่ายแนวนอนด้วย ถ่ายแนวตั้งด้วยนะคะ โอ้ เดี๋ยววันขออนุญาตแชร์ออกไปที่ ที่ช่อง YouTube ก่อนนะคะ เผื่อมีคนอยากดู